10 ปีลำ 20 ปีลำ จึงเห็นความมายามมัง เขาก็เล่าจึงเห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียว เป็นคำพังเพยชาวอีสานครับผม สวัสดีครับผม อยู่กับช่อง Baothong Bai channel ครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวมาชมชีวิตประจำวันของ Baothong Bai channel ครับ มาหุงข้าว มานึ่งข้าวแล้วมาเล่าประวัติครั้งแรกไปกรุงเทพฯครับผม เดี๋ยวมาชมคลิปกันเลยครับเพื่อนๆครับผม มาดูคลิปกันครับ เดี๋ยวเรามาตักน้ำเอาไปแช่ข้าวเหนียวกันครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เอาน้ำไปแช่ข้าวเหนียวครับ ล้างถังให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยเอาน้ำใส่ เดี๋ยวเอาน้ำใส่ พูดไทยแกมลาวครับผม ค่อยนี่คือว่าภาษาอีสานนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอาถังน้ำมาแช่ข้าวเหนียวเอาไว้นึ่งข้าวตอนเช้ากันครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการแช่ข้าวเหนียวเป็นอย่างไรครับผม ตอนนี้ผมได้ตักข้าวมาแช่ในถังแล้วครับผม แช่ข้าวเหนียว ผมเอาประมาณหนึ่งถ้วยแล้วครึ่งหนึ่งถ้วยครับผม มาแช่เอาไว้ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนเช้าครับผม แช่ข้าวไว้ก่อนครับ มาดูนึ่งข้าวกันครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในห้องแล้วครับผม ทำท่าเก๊กครับผม ตอนนี้ผมทำท่าเก๊กครับผม ไม่รู้ว่าถ่ายยังไง เดี๋ยวให้ดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ ก็เมื่อกี้ก็ไปแช่ข้าวไว้ เผื่อว่าพรุ่งนี้เช้าค่อยมานึ่งข้าวกันนะครับ เรามาทักทายกันครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ไม่มีอะไรมากครับ ถ่ายเป็นชีวิตประจำวันของผมครับผม ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วครับผม พออัดคลิปเสร็จก็จะเข้านอนครับผม พรุ่งนี้เช้าค่อยเจอกันครับผม ว่าตื่นเช้ามาทำอะไร นึ่งข้าว หุงหาอาหารครับผม คอนเทนต์ของผมอยู่บ้าน แบบบ้านๆครับผม วิถีชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ผมก็นอนดึก ประมาณเที่ยงคืน ช่วงนี้จะพยายามตื่นแต่เช้าหน่อย ถ้าเราตื่นแต่เช้าเราจะได้ทำคลิปครับผม ส่วนมากประมาณ 5 โมงเช้าผมตื่นครับผม พรุ่งนี้ก็จะตื่นแต่เช้า เพราะว่าจะได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ว่าชีวิตคนบ้านนอกอีสาน วิถีชีวิตคนบ้านนอกอีสาน เอาชีวิตของจริงมาถ่ายทำให้ดูเลย ชีวิตประจำวันของผมนะครับ ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้าน ก็ทำคลิปแบบอยู่บ้าน เพื่อนๆก็แวะไปเยี่ยมเพื่อนๆ มีเวลาก็เราก็ทำคลิปไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมเพื่อน FC ใหม่ FC เก่านะครับ FC ต่างประเทศหรือ สปป.ลาวก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆครับผม baothongbai channel เป็นภาษาอังกฤษครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะได้เข้านอนกันก่อนครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ มานึ่งข้าวให้ดูอีกนะครับ พรุ่งนี้ครับผม ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวเรามานึ่งข้าวกันครับผม ตอนนี้ผมก็ลืมเอา หม้อนึ่งข้าวมาครับผม ไก่ก็จะมากินข้าว เดี๋ยวไปเอาหม้อนึ่งข้าวก่อนครับ เดี๋ยวเรามา นึ่งข้าวกันครับ และเอาหวดใส่ หม้อแล้วก็ล้าง หวดก่อนครับ เขาเรียกว่าหวดนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาข้าวใส่หวดกันครับ เดี๋ยวเอาไปนึ่งข้าวกันครับผม ตอนนี้ก็ได้เทข้าวใส่หวดแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปนึ่งข้าวกันครับผม ข้างในครับผม ตอนนี้ไก่ก็ เข้ามากินครับ มาดูความน่ารักของไก่พื้นบ้านครับ อย่างนี้แหละครับชีวิตประจำวันของหนุ่มคนอีสาน เลี้ยงไก่ชีวิตประจำวันครับ ก็มาหาเศษข้าวกินครับผม มาดูวิธีตัดต่อคลิปย้อนหลังครับผม แล้ว ย้อน ไปหน้าและย้อนกลับหลังครับผม วนไปวนมาครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใน บ้านแล้ว เดี๋ยวมานึ่งข้าวกัน เปิดแก๊สก่อนครับผม ก่อนจะนึ่งข้าว เดี๋ยวมา จุดแก๊สกันก่อนครับผม เรามานึ่งข้าวกันครับ เปิดแก๊สแล้วยิงแก๊สครับ เปิดติดแล้วครับผม เดี๋ยวมานึ่งข้าวกันครับผม ตอนนี้ผมก็ได้นึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาดูตอนนึ่งข้าวเสร็จ นะครับ ผม ตอนนี้ข้าวเหนียวก็เริ่มสุกแล้วครับผม แล้วเราจะมาพลิกหรือพลิกข้าวให้ ด้านบนอยู่ข้างล่างนะครับ มาดูวิธีการทิกข้าวกลับด้านกันนะครับ ช่วงนี้ทิกไม่ได้เพราะว่าข้าวติดหวดมากเลยครับ เดี๋ยวผมหาวิธีทำให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ทิกข้าวครับผม เดี๋ยวเรามาสายข้าวกันครับ เขาเรียกว่าสายข้าวครับผม สายข้าวเหนียว เนื่องจากว่าข้าวเหนียวติดหวดมากเลยครับ ติดก้นหวดด้วยครับผม แต่เรามาเอาตะหลิวหรือทัพพีแช่ๆออกกันครับผม พอเราแชะออกจากหวดข้าวแล้ว แล้วเรามาสายข้าวกันครับผม เป็นไงบ้างครับ FC มาทำชีวิตคอนเทนต์ชีวิตแบบบ้านๆ สายข้าวให้ FC ดู อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อครับ ยังมีคลิปเล่าเรื่องไปกรุงเทพฯครั้งแรกครับผม จำเสนออยู่ครับ อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อครับ ไปดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ baothongbai channel ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว สายข้าวกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่าเรื่องไปกรุงเทพฯครั้งแรกกันครับผม ตอนนี้ก็ได้โชว์ติบข้าวกันครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่าเรื่องไปกรุงเทพฯครั้งแรกกันครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ FC ครับผม มาดูกันครับ มาฟังกันครับผม ตอนนี้ผมก็ได้นึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาฟังประวัติเข้ากรุงเทพฯครั้งแรกของผมครับผม ตอนนั้นผมอายุ 16 17 ครับผม เข้ากรุงเทพฯครั้งแรก ได้นั่งสองแถวเข้าไปในบุณฑริก แล้วก็ไปที่อำเภอเดชอุดม เข้าไปต่อไปที่ชานชาลารถไฟที่วารินชำราบครับผม แล้วผมก็ได้เข้าไปที่กรุงเทพฯครับ ไปทำงานที่กรุงเทพฯในสุขุมวิท ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ จำไม่ค่อยได้ แต่รู้ว่ามาทำงานที่กรุงเทพฯโรงงานไม้ครับผม ตอนนั้น พ.ศ.
2532 ค่าแรงในเมืองไทยตอนนั้นมีอยู่ ตอนนั้นอยู่ในเมืองไทยค่าแรง 76-78 บาทครับผม มาฟังประวัติกันครับผม
ตามมหาวิทยาลัยรามคำแหง 17.1 อัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละ 76 บาท ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2532 เป็นต้นไป และวันละ 78 บาท ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2532 เป็นต้นไปในท้องที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาคร
เป็นยังไงบ้างครับ FC ได้ฟัง ประวัติเล่าเรื่อง
และนครปฐมรวม 6 จังหวัด
แรงงานปีพ.ศ. 2532 ครับผม แรงงานขั้นต่ำ 76-78 บาท แสดงว่าผมโดนโกงนะครับ ตอนนั้นผมไปทำงานก็ค่าแรง 37 บาทครับผม ตอนนั้นอายุ 16-17 ปี ในปีพ.ศ. 2532 ผมไปทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งของโรงไม้ในที่กรุงเทพครับ ไม่รู้ผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ตอนนี้ แต่รู้ว่าอยู่ติดกับสะพานครับผม สงสัยจะเป็นสะพานกรุงธนบุรีครับผม หรือประวัติของสะพานกรุงธนบุรีให้ฟังด้วยครับ ว่ามีกี่สะพานในกรุงเทพมีกี่สะพานครับผม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกครับผม มาขึ้นประวัติสะพานที่ในกรุงเทพกันครับผม
ตามวิกิพีเดีย สะพานกรุงธนเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2497 โดยบริษัทฟูจิคาแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีบริษัทสหวิศวการโยธาจำกัดเป็นผู้แทนในประเทศไทย และได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2498 สะพานกรุงธนประกอบด้วยโครงสะพานเหล็กยาว 6 ช่วงเชิงสะพานทั้งสองฝั่งเป็นคอนกรีต มีทางเท้าทั้งขนาน ตาม home.company.th ปัจจุบันพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่เปิดใช้งานอยู่ทั้งสิ้น 22 แห่งเป็น สะพานที่เปิดให้รถยนต์ทั่วไปวิ่งใช้ได้ 19 แห่งเป็นสะพานในระบบทางด่วน 2 แห่งและสะพานสำหรับรถไฟ 1
เอาประวัติสะพานข้ามกรุงเทพแล้ว เดี๋ยวมาฟังประวัติการไปทำงานอายุ 17 ปีครั้งแรกของผมนะครับ ตอนนั้นก็ทำงานไปเรื่อยๆได้ 4 สัปดาห์ ก็จะกลับบ้าน ไปเดินตลาดก็พอไปเจอกับเขาเรียกว่าซาวเบลครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าซาวเบลเป็นแบบไงครับ ซาวเบลรุ่นก่อนตอนนั้นผมซื้อราคาประมาณ 400 บาทก็แพงนะครับ กับเงิน 400 บาทแพงจัดเลยนะครับผม ตอนนั้นก็ได้หนึ่งเครื่องกับเพื่อนกลับบ้านครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปภาพซาวเบลให้ดูกันครับผม ตอนนั้นซื้อซาวเบลได้ 400 พอรุ่งขึ้นตอนเช้าผมก็นั่งรถทัวร์กลับบ้านไปที่หมอชิตครับผม พี่เขยก็ได้ไปส่งที่หมอชิต นั่งรถกลับบ้านกับเพื่อนสองคน กลับบ้านก็ไม่มีอะไรมากครับ มาเล่าเรื่องประวัติการไปทำงานที่กรุงเทพ ประวัติของตอนอายุ 17-18 ปี ไปดูครั้งแรก ไปทำงานที่กรุงเทพ รู้สึกว่าจะหนักมากตอนนั้น ค่าแรงก็ถูก 37 บาท อัตราขั้นต่ำ 76 บาท ของประวัติที่ผมได้ให้มาฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตอนนี้ผมก็จะขอจบการทำคลิปครับผม ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามให้ baothongbai channel ด้วยนะครับผมขอขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่มาส่งกำลังใจให้ครับผม ไปแล้วครับคลิปหน้าจึงพอกันใหม่ครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีมากๆครับผม